ครับ สวัสดีครับ เปิดตัวกันแบบดิบๆแบบนี้แหละครับ ในสไตล์ของคนข่าวที่มาสวมบทบาทคน คนทำเพลงนะฮะ ก็คือสไตล์ที่ไม่ชอบพิธีรีตองนะฮะ แล้วก็อันนี้ครั้งแรก นี่เป็นคลิปแรกของช่องนี้นะครับ ก็ให้เห็นหน้าค่าตากันบนปกคลิปไปก่อน ผู้ชายหนุ่มใหญ่ผมยาวที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับ ก็คือศิลปินเพลงเพื่อชีวิตคนใหม่เนี่ย จะเป็นยังไงเนี่ย คือทั้งหมดเนี่ยมันจะเล่าทีเดียวไปหมดเลย มันคงเป็นเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าทุกอย่างนี่มันมีมันมีเรื่องราว มีที่มา มีตำนานยาวนานแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นติดตามช่องนี้นะครับ ช่องน้าแมว พิศิษฐ์ แทนทิว Spotlight ยี่สิบสี่ เนี่ย จริงๆเรียกชื่อสั้นๆว่าน้าแมวพิศิษฐ์หรือว่าน้าแมวพิศิษฐ์ แทนทิวก็ได้เนี่ยนะครับ ก็เราจะรู้จักกันมากขึ้นแน่นอน แล้วก็คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าเนี่ยจะปล่อยเพลงแรก เพลงแรกซึ่งเป็นของจริงเนี่ยนะครับ ก้าวไกลสำคัญขนาดไหนจึงเปิดตัวเป็นเพลงแรกของศิลปินเพลงเพื่อชีวิตคนใหม่นะครับ ก็ต้องติดตามดูให้ดี ได้ฟังแน่นอนครับ แล้วก็ยังไงก็ช่วยเมตตากด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์กันเยอะๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวศิลปิน แล้วเจอกันครับ